เปิดค่าจ้างวงคาราบาว ศิลปินระดับตำนานของเมืองไทย ใครๆก็อยากจ้างมาดู ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าจ้างวงคาราบาว ศิลปินระดับตำนาน แพงที่สุดในไทย ที่ใครๆก็อยากจ้างมาดู เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับของวงคาราบาว ต่างใจหายไม่น้อย เมื่อแอดคาราบาว นั้นได้มีการประกาศผ่านงาน บูม ศิริชัย แฟนมีตโนซี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยระบุว่า หลังจากคอนเสิร์ตสุดท้ายของวง ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวงคาราบาวนั้นจะเลิกวงแล้ว โดยแอดคาราบาวนั้นได้ให้เหตุผลว่า สาเหตุก็เป็นเพราะปัญหาสุขภาพและอาการเจ็บป่วยของสมาชิกในวง ซึ่งสมาชิกในวงนั้นค่อนข้างจะมีอายุมากแล้ว บางคนก็มีอาการป่วย อย่างไรก็ตาม ตนนั้นยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไป ร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ เพื่อให้อีกฝ่ายมีงานทำ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ จะไปทำอะไร ก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลย ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดค่าจ้างวงคาราบาว ศิลปินระดับตำนาน แพงที่สุดในเมืองไทย ที่ใครๆก็อยากจ้างมาดู โดยวงคาราบาวนั้นมีราคา สี่แสนห้าหมื่น ถึง หกแสน บาท ซึ่งการจัดอันดับวงดนตรีที่มีค่าจ้างสูงที่สุด ทุกๆที่มักจะยกให้วงระดับตำนานอย่างวงคาราบาว เป็นวงดนตรีคุณภาพที่มีค่าจ้างสูงที่สุดนั่นเอง